หญิงฉวยโอกาสตอนสามีหลับสนิท ทุกคืนเธอจะแอบไปนัดพบ เพื่อไม่ให้สามีจับได้ เธอจะให้เพื่อนสนิทช่วยนอนข้างสามี แต่ในวินาทีต่อมา สามีกลับกอดเพื่อนสนิททันที โอ้แม่เจ้า เพื่อนสนิทตกใจจนรีบมุดเข้าไปในผ้าห่ม โชคดีที่สามีไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติ แอนนาถึงได้ถอยออกมา หยิบชุดออกเดทสำหรับคืนนี้ออกมา เพื่อนสนิทรู้สึกว่ามันดูดีมาก แม้ว่าแอนนาจะบอกว่าจะกลับมาเร็ว แต่เพื่อนสนิทก็ยังคงกังวลอย่างมาก ไม่นานแอนนาก็มาถึงสถานที่นัดพบ ตอนนี้ชายหนุ่มหน้าตาดีรอไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงขึ้นไปนั่งบนมอเตอร์ไซค์คันเล็กของเขา ไม่นานทั้งสองก็หายไปในความมืดของค่ำคืน จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันถัดมา แอนนาจึงกลับบ้านอย่างไม่เต็มใจ ส่วนเพื่อนสนิทไม่ได้นอนทั้งคืน เพื่อแสดงความเสียใจของเธอ แอนนายื่นเงินปึกหนึ่งให้เพื่อนสนิท ถือว่าเป็นการตอบแทนเธอ ในตอนที่พวกเธอกำลังจะสลับกลับมา ใครจะรู้ว่าเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ของเฉินหาวดังขึ้น คราวนี้แย่แน่ แอนนาล้มตัวลงนอนบนพื้นทันทีไม่กล้าขยับ เพื่อนสนิทก็รีบมุดเข้าไปในผ้าห่ม หลังจากนั้นเฉินหาวก็ปิดนาฬิกาปลุก เขาหันกลับมากอดแอนนา สวัสดีตอนเช้าที่รักวอลเลนเนมบูอีดูเหมือนเรื่องราวกำลังจะถูกเปิดเผย ในช่วงเวลาวิกฤตแอนนาก็ตอบกลับว่า สวัสดีตอนเช้า ขอจูบสวัสดีตอนเช้าได้ไหม อีนิหน่อย ไม่ โอ้ทำไมล่ะ แอนนาจำต้องอ้างว่าเธอยังไม่ได้แปรงฟัน โชคดีที่เฉินหาวยังงัวเงีย และไม่ได้จับพิรุธอะไร เพื่อนสนิทก็ไม่กล้าขยับตัว ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อีกไม่นานเฉินหาวจะจับได้ แอนนาฉุกคิดขึ้นมา ใช้โทรศัพท์ของเพื่อนสนิทโทรหาเฉินหาว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งปลุกเฉินหาว ระหว่างที่เฉินหาวลุกไปรับสาย ทั้งสองคนรีบคลุมผ้าห่มแล้วหนีออกจากห้องนอน รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วล็อกประตู นึกว่าจะรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้ ที่รักตอนนี้ฉันจูบคุณได้ไหม ไม่มีทางเลือกผู้หญิงคนนั้นจึงดึงผ้าห่มมาคลุมตัวอีกครั้ง ข้อความนี้ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลได้ พูดอ้อนสามี ว่าตัวเองยังไม่ได้แปรงฟัน แม้ว่าสามีจะไม่ถือสา แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังปฏิเสธและปิดประตูเหล็ก แม้ว่าครั้งนี้จะรอดไปได้ชั่วคราว แต่ครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ เพื่อนสนิทตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหา เธอเตือนแอนนาให้หยุดทันที อย่าออกไปเที่ยวเตร่สำมะเลเทเมาอีก แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับสามีของเธอ แต่แอนนายังคงดื้อรั้นไม่ยอมฟัง เพื่อนสนิทเห็นดังนั้นก็ไม่อยากร่วมมืออีกต่อไป แต่กลับถูกแอนนาขวางไว้ เธอขอร้องเพื่อนสนิทให้ช่วยเธออีกแค่คืนสุดท้าย คืนสุดท้ายขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะขอร้องล่ะ เพื่อนสนิทที่ใจดีไม่มีทางเลือกทำได้แค่ตอบรับคำขอของแอนนา แต่ไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนโชคชะตาของเธอไปโดยสิ้นเชิง คืนวันต่อมาเพื่อนสนิทของแอนนาเผลอหลับไปโดยไม่ตั้งใจ และเฉินหาวก็พบว่าทำไมผมของภรรยาถึงเปลี่ยนสีไป เขาตกใจจนลุกขึ้นนั่งทันที เขาอยากดึงผ้าห่มออกเพื่อดูให้ชัดเจน แต่กลับพบว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเป็นคนแปลกหน้า คุณเป็นใคร ฉันเป็นเพื่อนของภรรยาคุณ แล้วคุณมาทำอะไรบนเตียงของเรา ภรรยาผมไปไหน เพื่อนสนิทโกหกว่าภรรยาออกไปข้างนอกคนเดียว ตอนนี้ชายหนุ่มถึงกับงงไปหมด ทำไมภรรยาผมออกไปข้างนอกโดยไม่พาผมไปด้วย เพื่อนสนิทเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น ที่แท้แอนนาพาชายหนุ่มหน้าตาดีกลับมาที่บ้าน เฉินหาวได้ยินเสียงจึงรีบออกมาดู เมื่อเห็นว่าตัวเองถูกนอกใจ เฉินหาววอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความโกรธ แต่แอนนากลับนิ่งสงบมาก และยังถามเขาว่าทำไมถึงไม่หลับ ผมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีคนแปลกหน้านอนอยู่ข้างๆ ไม่ใช่คุณ แต่เป็นเพื่อนของคุณ ตอนนั้นชายหนุ่มหน้าตาดีทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของพวกเขายุ่งเหยิงเกินไป ถึงขั้นตัดสินใจถอนตัวออกจากเกมนี้โดยตรง ที่แท้ชายหนุ่มหน้าตาดีแค่เล่นสนุกกับเธอเท่านั้น ณ เวลานี้ผู้หญิงคนนั้นตระหนักถึงความจริงอย่างชัดเจน เธออ้อนวอนสามีให้ยกโทษให้เธอสักครั้ง แต่เฉินห่าวมีท่าทีที่หนักแน่นมาก การนอกใจมีแค่ครั้งเดียวหรือไม่ก็นับไม่ถ้วน ออกไปจากบ้านของฉัน ที่รักอย่าทำแบบนี้เลย ทำไมคุณไม่ไปตามหาความรักแท้ของคุณล่ะ หนังของตันตัน ผู้หญิงคนนั้นทำได้แค่เดินจากไปอย่างหมดหวัง สุดท้ายตันตันต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง